สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้จริง ๆ แล้วนะไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวรถให้ดูกัน วันนี้ก็จะพามาดูเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งที่ขายดีมาก ๆ เลยของแบรนด์ Ford นะคะ ก็คือ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 180 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรค่ะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ จะมีชุดแต่งสวย ๆ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แต่ก่อนพาไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube จิ๊บด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Channel ของจิ๊บก็คือ Promotion Ford by JiBJiB นะคะ ไป เดี๋ยวมาดูชุดแต่งสำหรับคันนี้กันนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ขายดีมากๆเลยนะ เพราะว่าราคาย่อมเยาแล้วก็สเปครถที่มาแบบเต็มมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยให้ดูก่อนชุดแต่งนะคะ อย่างแรกที่จะเปลี่ยนให้เลยนะคะ ก็คือกระจังหน้า กระจังด้านหน้านะคะทำเป็นกระจังหน้าทรงตะแกรงนะคะ มีรูปม้ามัสแตงแล้วก็ไฟรอบรูปม้ามัสแตงด้วยนะคะ ที่กระจังด้านบนมีไฟดวงเล็กให้ด้วย กระจังเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ผิวสัมผัสด้าน ด้านบนที่เห็นอะคริลิกคำว่า Everest อันนี้นะคะ ก็คือมาจากโรงงาน จิ๊บไม่ได้ปรับให้นะคะ อันนี้ก็คือมาเลย แต่ถ้าใครอยากได้เป็นสีดำบอกได้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะปรับให้ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ก็คือปรับให้เป็นรูปแบบของไฟ Mustang ด้วย ก็คือมีไฟ Daytime วิ่งแบบนี้นะคะ ครีบ Mustang 3 ครีบ วงแหวนด้านใน ด้านในของวงแหวนเลือกเป็น Blue Devil Eye นะคะ ระบบไฟหน้าของรุ่นนี้สามารถเปิดปิดเป็นอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เราปรับได้ แล้วก็ชุดที่เห็นใหญ่ๆ ด้านล่างเลย เป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ Victor อันนี้ก็ใส่ให้ด้วยสวยมากทำเป็นสี two-tone ค่ะ ก็คือสีดำนะคะ ผิวสัมผัสด้าน ตัดกับสีเดียวกับตัวรถ นั่นก็คือสีบลอนด์เงินค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าปรับให้มีไฟเลี้ยวด้วยกระพริบแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะคะ ด้านล่างแล้วก็ไฟด้านบนเนี่ยเขาจะวิ่งเป็น step เลย รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหน้า เป็นเซ็นเซอร์ที่บอกระยะด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังมีระบบของ ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ ในรุ่นนี้มีให้หมดเลยค่ะ ขยับมาที่ด้านข้าง ด้านข้างของรุ่นนี้ก็ใส่ อันนี้จะเป็นคิ้วล้อเรียบนะคะ เล็กๆนะคะ เข้ากับชุดของสเกิร์ตVictor ค่ะ แล้วก็ สำคัญมาก อันนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ จะเปลี่ยนให้นะคะ ซึ่งเป็นแม็กแท้ด้วยของ Fuel นะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ ปกติรุ่นนี้ก็เป็นแม็ก 20 นิ้วมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่ก็เปลี่ยนให้แม็กลายสวยขึ้น เป็นของ Fuel ลายบิสนะคะ แล้วก็มาพร้อมยาง BF Goodrich ค่ะ KO2 ซีรีส์ของเขาก็คือ 275 55 R20 นะคะ สวยมากนะสำหรับแม็กกับยางอันนี้นะคะ มูลค่าไม่ใช่น้อยเลยนะจะบอกให้ แก้มด้านข้างนะคะ จริงๆเป็นสีโครเมียมค่ะ อันนี้จิ๊บเน้นเป็นชุดครอบให้นะคะ ชุดครอบเป็นสีดำผิวสัมผัสด้านจะได้เข้ากับชุดของสเกิร์ตVictorเหมือนกับกระจกข้างเลยก็ใส่ตัวครอบให้นะคะ เป็นสีดำผิวสัมผัสด้าน ที่กระจกข้างจะมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกด้านในจะมีระบบ Blind Spot ด้วย ซึ่งเป็นระบบที่ตรวจจับจุดอับสายตาเวลาที่เรามองกระจกข้างแล้วมองไม่เห็นในส่วนของจุดอับนะคะ มือเปิดประตูจริงๆเป็นสีโครเมียมค่ะ ก็ใส่ชุดครอบให้นะคะ คันนี้เป็น keyless นะคะ สามารถเปิดประตูโดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยนะคะเราใส่ชุดครอบให้แล้วก็เพิ่มเบ้ามือให้ด้วยเพื่อกันรอยด้านในนะคะบันไดข้างมาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ คิ้วกันสาดเราใส่ให้ครบทั้ง 4 ประตูเลยค่ะ แล้วก็ ไฮไลท์เราก็อยู่ที่ด้านหลังอีก ไฮไลท์ด้านหลังของเราก็คือไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนี่เปลี่ยนให้ทั้งโคมเลยนะคะ เป็นแบบของ GLC ก็คือเป็นไฟวิ่งแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ เป็นโคม smoke เป็นออกโคมสีดำ ถึงแม้จะเป็นโคมดำแต่การทำงานของเขาไม่ได้drop ลงเลยนะคะ ยังเห็นได้ชัดเจนเหมือนเดิม แล้วก็สวยงามมากๆด้วย พร้อมกับนี่เลยค่ะ คาดท้ายเปลี่ยนให้นะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟสีแดงคำว่า Everest จะเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าขับปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวเป็นไฟสีขาวนะ อันนี้ก็สวยนะคะ ก็คือเพิ่มความเท่แหละง่ายๆ ด้านหลังก็เป็นชุดกันชุดสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังเป็นของ Victor เหมือนกันค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ก็คือบอกระยะแล้วก็ยังมีระบบ Cross Traffic Alert ด้วย ซึ่งเป็นระบบที่ ช่วยบอกเราเวลาที่เราถอยออกจากซอง หรือว่าช่องจอดนะคะ มีรถมาจากทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนเราผ่านที่หน้าจอของตัวรถค่ะ และ ท่อเป็นท่อคู่ด้วยทำเป็นท่อคู่ให้ด้วยนะคะคันนี้ ไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ เราเปลี่ยนให้ด้วยเป็นแบบ LED ค่ะ สวยมากแล้วก็คันนี้นะคะ ประตูท้ายเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวเปิดให้ดู ประตูท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถเปิดได้จากประตูด้านท้ายรีโมทหรือว่าด้านในของตัวรถก็ได้นะคะ แล้วก็เบาะตอนที่3เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าเราจะมีปุ่มสำหรับปรับให้ แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่า เราคืนของให้ลูกค้าเต็มหลังรถไปหมดเลย นะคะ คันนี้เนี่ยปิด ฝา ปิดประตูท้ายด้วยระบบแฮนด์ฟรีได้นะคะ โดยการใช้เท้าสอดเข้าไปที่ด้านท้ายของตัวรถค่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูที่ด้านในตอนที่2กันว่ากว้างมากๆนะคะ อันนี้จิบพับเพราะว่าคืนของให้กับลูกค้า เรามี panoramic moonroof ให้ลูกค้าด้วย ซึ่งนี่เป็นกระจกแก้วยาวมาถึงตอนที่ 2 สามารถเปิดกระจกด้านหน้าได้นะคะ ม่านก็เป็นม่านไฟฟ้าด้วย และที่สำคัญตอนที่2เนี่ยยังมีปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จไฟ 230 โวลต์มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเยอะๆติดมือถือมือถือแบตหมดเสียบเลยค่ะ เสียบชาร์จได้ ปรับแรงลมแอร์ได้นะคะ จากด้านหลังแล้วก็มีช่องสำหรับไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วย ทีนี้มาถึงด้านหน้าค่ะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ จุดเด่นเยอะแยะมากมายเลย อย่างแรกก็คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ e-pass ผ่อนแรงทำให้เวลาเราขับเนี่ยขับง่ายมากๆ มีระบบ lane keeping ก็คือระบบที่รักษารถอยู่ในเลนด้วยนะคะ ระบบพวกนี้เราสามารถเปิดปิดได้หมด ระบบ Adaptive Cruise Control ค่ะ คือเป็นระบบที่เราตั้งความเร็วของตัวรถไว้ แล้วก็ยังตั้งระยะห่างกับรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ อันนี้มีให้ระบบสั่งงานด้วยเสียง ก็มีมาให้นะคะ หน้าจอค่ะเป็นหน้าจอ Multi Touch ขนาด 8 นิ้วนะคะ มีระบบนำทางมาให้ ระบบ Emergency Assistance มาให้ ไฟภายในสามารถปรับได้ Ambient Light ถึง 7 สีเลย แล้วก็ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยนะคะ เป็นการจอดเทียบข้างสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ที่จอดรถยากๆนะ ก็เปิดระบบเลยค่ะ เดี๋ยวให้รถเขาจอดให้นะคะ อันนี้ กระจกด้านหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ไฟก็ปรับ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้า พับเก็บเป็นไฟฟ้าให้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของโคมไฟด้านหน้าเราสามารถปรับโคมได้นะคะ ถ้าเราบรรทุกของหนักด้านท้ายแล้วด้านหน้าเชิดขึ้น เราปรับองศาของไฟหน้าได้ค่ะ โคมไฟหน้าได้ คันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ มี scuff plate ด้วยเป็นเรืองแสงอันนี้คือมาจากโรงงานเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 จุดนะคะ รวมที่หัวเข่าด้วยนะคะ เยอะมากระบบคันนี้เยอะมากๆ อย่างที่บอกไป แล้วก็ยังมีชุดแต่งที่ให้เยอะแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่มองรถ 7 ที่นั่งรถอเนกประสงค์นะคะ รถครอบครัวที่เอาไว้ใช้ปลายปีนี้ อย่าลืมนะคะ ลองเข้ามาดูที่รุ่นนี้ค่ะ นอกจากชุดแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้แล้วก็ยังมีแคมเปญอื่นๆ พิเศษพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ มีหลายสีด้วยกันนะคะ ลองโทรกันเข้ามาได้ค่ะจิ๊บจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ที่เบอร์ 062-662-6454 ค่ะ หรือว่าสแกน QR code ทักกันเข้ามาคุยได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ